สวัสดีครับ อยู่กับแม็ค คันเร่งจมนะครับวันนี้
นี่เป็นไงล่ะครับ
ทางไหม คือทางมาบ้านเสี่ยแจมนะครับ คือให้ผมมาส่ง
ทางไปสวรรค์ ก็มึงอยากมารับกูเองไง
โอ้ หมดอารมณ์เลย
นะ ก็เนี่ย อยากให้ผมมารับไง
อีกทางหนึ่งนะครับ คือเขาบอกว่าง่ายกว่านี้ เขาบอกว่า เฮ้ย ทางง่ายกว่านี้อีก โอ้โห เนี่ย ง่ายเหรอครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอารถ
อ่ะ ธรรมดา
โอ้ หมดอารมณ์ดิ
อันนี้ เอา ก็คุณมารับผมเองอะ ผมไม่ได้ให้คุณมารับนะ คุณมาเองอะ
โอ้
วันนี้อยู่ด้วยกันครบ 24 ชั่วโมงแล้วครับ ครบแล้ว 24 ชั่วโมง เป๊ะเป๊ะ คือไม่ได้ไปไหนเลย นอนกกกันอยู่บ้านเสี่ยตอนครับ แล้วก็ไปเอาหินครับ อยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงครับ เป๊ะเป๊ะเลย
หมดอารมณ์เลยแต่ละคน
นี่ มึงเจอหลุมนี้เป็นไงล่ะ
ว้า เจอนี่หมดอารมณ์เลยนี่ ไปไม่เป็นเลย มันไปได้บ่ล่ะแจม
ได้ กูบอกแล้วอย่าซื้อรถต่ำ ขายให้มันเร็วๆ ไป
เออ สิขายดอกวะ อู้
ก็ลำบากนี่แหละ เนี่ย คนแล้วไง ไปทางนู้น ไม่มีหลุม ให้หลุมใหญ่
ตาย
มานี่ ไทยมานี่ ก็จะ
ไปเหมือนไอ้
นี่ก็จะทรมานนิดนึงนะ
เออ ตายเลย ตาย
อันนี้เขาเรียกว่าทางไปสวรรค์นะครับ นี่ เป็นไงล่ะ
จับดีๆ เนี่ย เฮ้ย
ฮะ
มือบ่นิ่งว่ะ
เฮ้ย ได้อยู่
หมดอารมณ์ดิ
เอา มึงเทืองกันนะ เอา มึงนิ่งแฮง
เออ กูถือเนี่ย เนี่ย
เนี่ย เนี่ย
นี่ครับ
เนี่ย เนี่ย มึงก็มาเถียงกันเรื่องนี้อีกไง เนี่ย อะไรวะเนี่ย ข้าวเหลืองหมดแล้ว ข้าวไม่เกิด สวัสดีครับ
นี่ครับ ก็ทางบ้านเสี่ยแจมนะครับ คือแขกไปไทยมานี่คือ ถ้ามาหาเสี่ยแจมนี่ครับ คือบ่ต้องมานะครับ แนะนำ ผมแนะนำเลย
เนี่ย
เป็นทางการเลยแบบ บ่ต้องมา อ่ะ
คืออันนี้เป็นทางลัดนะครับ ต้องเข้าใจ ทางหลัก เดี๋ยวกูพาไปทางหลัก มึงไปทางหลักไหมล่ะ
แล้วเขาบอกว่าทางหลักยากกว่าทางลัด หวามสนอกโลนะอันนี้
คอนกรีต ทางลัด เอาทางหลักอะ คอนกรีต เดี๋ยวมึงรู้จักไหมโน่นทางโน้น ลึกไอ้แม็ก กูจะบอก
โอ้ย อย่ามือ รถกูแม่นโฟร์วีลเด้อเฮ้ย
เอ้า ทำไมมึงต้องอดทน มันจะไปถึงแล้วอะ
อะไรของมึง
แค่นี้มึงทนไม่ได้ได้ไงวะ
ทนไม่ได้
เนี่ย พ่อกูมาตัดหญ้าแล้วนี่ เห็นไหม
คือไหนพ่อมึงตัดหญ้า
ก็ตัดเสร็จแล้ว แกกลับบ้าน
คือ
แต่ยังเช้า
เอ้า ดิ
เออ
มึงก็มาตัดมึงเขา
แล้วกูตัดอะไร กูไปกับมึงอะทั้งวันอะ
โอ้ นะครับ คือลูกทรพีนะครับ คือคนนี้
เอ้า
คือเอาเปรียบนะครับ เอาเปรียบนะครับ
มึงมึงไม่ที่มึงมารับกูไอ้แม็ก
เอาเปรียบ ดูนะครับ โอ้ย ทาง
เนี่ย
ตายห่าเลย
กูจะบอกเลย มึงไม่ทางไปทางนู้นดิ เออ ทางนู้น ไปทางนู้น ทางนู้น ไปทางนู้น ทางนี้มันลงไม่ได้หรอก มึงจะลงทางไหน ทางนี้ลึกนะมึง แต่หลุมมันตรงกลางอะลึกแน่นอน
เออ ถอย ถอย ตายห่าเลย ว้า หมดอารมณ์เลย โอ้ เอื้อ ไอ้แจมเอ้ย
อะไร มันยังไม่ลงหลุมเลยไอ้แม็ก มันหลุมมันฝั่งนู้น ฝั่งนี้ไม่มีหลุม บ้าหรือเปล่า มึงเชื่อกูแบนอะ
อ้าว แจม
ไปเลย มึงรีบไปดิ มึงรีบกระดึ๊บไปดิ เดี๋ยวก็ว่าดับอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย กูบอกแล้วอย่าซื้อรถต่ำ เป็นไงล่ะ
โอ้ ตาย
โอเค นี่ทางหลักนี่ครับ ทางหลักเนี่ย เส้นหลัก
เพราะอันนี้ไม่ใช่ เพราะส่วนมากไม่มีใครมาทางนู้นครับ แต่ว่าเขาทำคอนกรีต
แล้วมึงพูดมาอะไรอย่างงี้วะ อันนั้นเขต อันนั้นเขตอะ เขตเฉลิมพระเกียรติ อันนี้เขตละ
ทางเข้าบ้านเสี่ยแจมนะครับ
นี่ไง กูว่าแล้วไหมล่ะ
แล้วผมต้องมาส่งมันเนี่ย
ก็มึงมารับกู มึงเข้าใจตรงนี้ดิ
ว้า แหม หมดอารมณ์เลย
มารับกูทั้งไม่รับกูเอง มึง กูบอกแล้วต้องรับผิดชอบ บอกมารับกูก็ต้องส่งกลับ มึงอะ แทนที่จะมึงส่งกูมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มึงไม่ส่งกู มึงบอกว่าเดี๋ยวกูมาส่ง แล้วมึงก็ตื่นเช้ามาบอกว่า
เอ้า ก็แม่มึงบอกให้นอนนู่นเลย
อ่ะ กูบอกให้พาไปวิ่งงาน เออ แม่กูให้นอนนู่น เดี๋ยวมึงพากูไปทั้งวันเลย
วันนี้เสี่ยแจมมาไปกับผมทั้งวันนะครับ คือแม่มึงบ่ให้ไง แม่มึงเป็นห่วงก็เลยให้นอนพุ่นละ นอนกับกูเลย
เออ
แม่นบ่
เออ เออ 24 ชั่วโมงอะ
ก็ดีไง
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ สุดไหมล่ะ
สุด
เมื่อคืนกว่าจะได้นอนว่ะ ตี 2 ตี 3 มายับนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไร
หมดอารมณ์
มันเกี่ยวอะไร
อ๋อ บ้านมึงคือเงียบแต่ว่าหมู่บ้านนี้เงียบแฮงดิ
เงียบดิ
เฮ้ย ไผวะ นั่ง แม่มึงบ่
มึง แม่กูเลย
แม่มึงถือแสมาแล้วมึง จะหาย อะไรครับ แม่เสี่ยแจมก็จะถือไม้เรียวรอนะครับ นั่งรอลูกแล้วนะครับ
พรุ่งนี้นะมึงดูไปตอนเช้า 9 โมง คืนนี้กูไม่ไปหรอก
โม
เฮ้ย เฮ้ย
จะว่าไปหมกตอนวะ เบิ่ง ไปอาบน้ำไป
เออ กูอาบนี่แหละ
เออ ไปอาบ ไป ไป
เออ อาบ
มันบ่พอนี่นะหัวหน้า คือ
กูบ่มี
มันกะสี่เหลี่ยมโพด กะสี่เหลี่ยมโพดเด้อเฮ้ย อ่ะ นี่คือบ้านเสี่ยแจม เบิ่งรถไถจอดสองสามคัน
มันบ่อาบหรอกแม่ ต้องไล่มันอาบเท่าไหร่
แจม อาบไป นะครับ อันนี้ต้องบังคับหมู่นะครับ มันบ่ได้เลย คือบ่อาบน้ำสองสามมื้อก็อยู่ได้นะคน อะ
มื้อนี้มานอนพุ่นได้ เพราะว่ากูสิมาครับ มาอาบน้ำ แล้วเดี๋ยวกูจะขับรถไถไปบ้านหาตอนลืมให้มึงมาหากูอยู่บ้าน
อิหยัง
มื้ออื่นน่ะ
มื้อหยัง
เอามื้ออื่นเอาหากูออกไปนี่เลย ประคำ
เอ้ย เดี๋ยวว่ากันไปคุยกันอยู่พุ่น
มึงส่งกูจะทุ่มบอกกัน
เอ้ย เดี๋ยวเขาขี่ตกลงกันอยู่พุ่นอีกลูกพี่
นี่ เย่ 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 เอาเสียงคนเสียงขึ้นรถไหม
ครับ นี่ครับ คืออันนี้รถประจำตำแหน่งของเสี่ยแจมนะครับ
นี่เครื่องเสียงกู รีวิวเครื่องเสียงกูเลย รีวิวเครื่อง
เสียงนะครับ ก็คือ
เครื่องเสียง
หมดนี่น่าจะอยู่ประมาณ 5,000 นะครับ เขาขาย
เครื่องเสียง เครื่องเสียง รีวิวเครื่องเสียง เครื่องเสียง
5,000 ดิ
เออ ไปรีวิวหน่อย นี่เครื่องเสียงกู
เดี๋ยวอย่าเฝ้านี่มัน ครับ เขาจะอาบน้ำ อาบน้ำไปลูกพี่ เสี่ยแจมก็อาบน้ำแล้วนะครับ
อาบตัว เพื่อมันแนะนำไหม โอ้ย เมียนเลย แต่ตายเนาะ ผมอะ
คือบ่เนี่ย รถไถ บ่ได้ไถ
บ่
จักมื้อล่ะ
หลายแล้ว มันช่วงนี้บ่มีงาน โอ้ บักจางเกินเฮ้ย จางปีดามเฮ้ย
ครับ
อันนี้จางเขต จางเขต วิจะเอาตู้ซื้อ
มีข่าวดีนะครับ ของเพื่อนตอนนะครับ เสี่ยแจมก็จะไปยินดีเนี่ย สุดยอดนะ
ก็วิทา ไอ้ทาไป วิทาตู้ซื้อ
เนี่ยครับ บ้านที่เสี่ยแจมอยู่นะครับ บ้านเนี่ย
ไม่เอาเลย สมัคร สมัคร
ฝนตกอีกต่างหาก โอ้ มันพาเอารถมา โอ้โห ทางแบบยากมากนะครับ
นะ เดี๋ยวบอกไหม
เกือบได้เอารถไถมาดึงอะ เกือบได้เอารถไถมาดึงอะ รถกูอะ
ฮะว่ะ
รถมันแรงเนาะ รถระดมเนี่ย ตัว
แป๊บนึง
แป๊บนึงอะไร
นี่
รถระดม
มันยังบ่มาอยู่ มึงรีบไปใส่มา
ก็นี่ไง นี่ก็อย่างงี้ไง
บาท ไปหามันเลยบ่คัน
ไปฮับเฮ็ดหยัง มอไซค์ก็มีเนาะ คนละคันเนาะ บ้าดิ มันก็บ้าๆ บอๆ อีกแล้ว กูเลยปวดสมอง น้ำก็บ่อาบสองสามมื้อ
ผู้ใด
ตายห่า
ผู้ใด
มึงล่ะ
มึงเอาไปทั่วสิ
ก็จังซี่เด้ หมดแต่ละคน รถไถก็บ่ได้ขับมาโดน เกือบเดือนละ
ฮะ
รถไถบ่ได้ขับเกือบเดือนแล้ววะนะ
เออ หลายเดือนแล้ว
อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมเลยนะครับ แล้วเราก็รถก็บ่ค่อยได้แล่นนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม